รีวิวเครื่องเล่นเทป ซี ดี แล้วก็วิทยุนะฮะยี่ห้อ AIWA นะครับ ตัวนี้สีน้ำเงินสวยมากนะครับ นะฮะ โมเดล CSD-A สามร้อย นะฮะ สีน้ำเงินเงาๆนะครับ ทดสอบระบบนะฮะเริ่มจากระบบ ฟังก์ชันนี้จะเป็น manual นะฮะตัวนี้ T-base นะครับด้านซ้ายสุดเป็นเทปนะตรงกลางวิทยุขวาสุดเป็น ซี ดี ทดสอบระบบ ซี ดี นะเลื่อนมาขวาสุดนะครับ ปุ่มนี้ปุ่ม power นะครับ นะฮะ จอ แอล ซี ดี ตัวนี้จะติด จะติดไม่ครบนะครับอันนี้แจ้งตำหนิก่อนนะครับทุกอย่างปกติทุกอย่างเล่นได้เต็มระบบเลย จำตำหนิที่เดียวก็คือจอจอ แอล ซี ดี ตรงนี้จะติดไม่ครบนะครับ ตัวนี้รองรับ Audio ซี ดี นะครับไม่ได้รองรับ บี สามนี่ฮะจอจะติดไม่ครบเท่าไหร่นะแต่พอเห็นตัวหนังสือได้แต่พอเห็นได้นะฮะ กด play นะครับ ฟังก์ชัน ซี ดี อยู่ตรงนี้นะฮะ next reverse นะฮะ stop play นะครับนะฮะ เครื่องนี้อัดจากวิทยุลงเทปอัดจาก ซี ดี ลงเทปได้เลยนะหูฟังเสียงปกตินะครับ พวกนี้เป็นปุ่มพวก timer ตัวนี้ตั้งปลุกได้นะครับ อันนี้เป็น T-base นะฮะก็คือเหมือน Mega Bass ของ Sony อะฮะ เนี่ยฮะ ตัวนี้ไส้ในเป็นของ Sony หมดเลยนะครับนะฮะเมนบอร์ดเครื่องหัวอ่าน ซี ดี อะไรเป็นของ Sony หมดเลยนะเสียงดีมากนะครับตัวนี้นะครับ
พระเอกคนเก่าที่เขาลืม วัน
เดี๋ยวลอง next track นะฮะเลขติดนะฮะ พอได้เห็นเหตุอยู่นะ T-base ติดนะตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมทดสอบอัดนะ อัดจาก ซี ดี ลงเทปนะก็กด record กด play ได้เลยนะฮะ
ฝากรอยยิ้มไว้ เป็นกำลังใจให
นี่ volume นะฮะอันนี้
้เธอ
tuner วิทยุนะครับ อันนี้ปุ่ม power พวกนี้เป็น่
คิดถึงอยู เสมอ
โหมดอะไรไม่รู้นะ อันนี้พวกโหมดซี
ให้เธอนั้นจงเข้าใจ
ดีตั้ง timer อะไร ตั้งโปรแกรม ซี ดี นะฮะ
ส่งรอยยิ้ม
เดี๋ยวจะสอบฟังที่อัดจาก ซี ดี นะครับ เลื่อนมาซ้ายสุดนี่นะฮะ เทปกอหน้ากอหลังได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับ เต็มระบบนะครับ ระบบอัดปกตินะครับ นะที่อัดจาก ซี ดี นะครับ
ฝากรอยยิ้มไว้ เป็นกำลังใจให้เธอ
นะฮะ ต่อไปเป็นระบบวิทยุนะเดี๋ยว เลื่อนมาตรงกลางนะครับ วิทยุได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับทุกคลื่นหนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์นะครับ
เป็นวิปัสสนาญาณ
สือแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ทดสอบอัดนะจากวิทยุลงเทปนะครับ Play บวก Record นะครับ
คะต้องเริ่มต้นจากคุณพ่อคุณแม่เพราะถ้ามีหนังสือวางไว้และเจ้าตัวน้อยนะคะ
ครับ
เป็นเด็กไม่ชอบอ่านหนังสือหรือยังอ่านหนังสือไม่ออกเนี่ย
อัดจากซีดีลงเทปจากวิทยุลงเทปได้เลยนะครับ
ครับ
หนังสือนั้นก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ขาอย่าเพิ่งคิดว่าการอ่านหนังสือต้องใช้เวลาเยอะ
อื ม ครับ
อ่านหนังสือให้ลูกฟังแค่สิบนาที
ทดสอบฟังที่อัดจากวิทยุนะครับ
ไว้และเจ้าตัวน้อย
ครับ
นะฮะที่อัดจากวิทยุนะครับ
นะคะเป็นเด็กไม่ชอบอ่านหนังสือหรือยังอ่านหนังสือไม่ออกเนี่ย
อืม ครับ
หนังสือนั้นก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ขา
อื ม
นะฮะ
อย่าเพิ่งคิดว่าการอ่านหนังสือต้องใช้เวลา
ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ เทปก็หน้าก็หลังได้ปกติทุกอย่างนะครับเต็มระบบเลยนะครับ เสียงดีฮะตัวนี้เทียบเท่าโซนี่ทุกอย่างเพราะว่าไส้ในเป็นโซนี่หมดเลยนะครับ สีสวยนะครับ แจ้งตำหนิอย่างเดียวคือจอติดไม่ครบนะครับอย่างเดียวเลย
ผู้ชายหน้าซื่อคนนี้หรือยัง
เครื่องนี้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยมีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นเลยนะครับ
น้องเป็นปลื้มลืมแล้ว ก่อนนี้ที่ยังไม่ดัง เคยมานั่งสบตากัน คอย ผู้ชายหน้าเศร้าคอยเหงา ทุกวัน
โอเคนะครับจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับผม